ตำซั้วผักก้านจองเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ มะระขี้นก สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หอยปังมาแต่ลาวเด้อค่ะ พอดีไปทำบุญมาค่ะพี่น้อง ก็เลยจัดเมนูต้มหอยปังแล้วก็ตำซั้วผักก้านจองเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ สี มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้ะ ตำซั้วผักก้านจอง เผ็ดๆ ซวงๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง มะระขี้นก ขม ขมแต่ว่ามักกินเด้อพี่น้อง มันกรอบ หอย โอ้ แซ่บๆ แซ่บคักจ้ะ หอยปังบ่ได้กินดน ไปพ้อเขาเลยฟ้าวจัดมา เลยได้มาโลหนึ่ง โอ้ มีไข่พร้อม ไข่หรืออิหยังเพิ่น บ่กล้ากินเด้อจ้ะ เอาออกก่อนนะจ้ะ ตำบักหุ่ง ตำซั้ว นัวคักจ้ะ หอยปังนี่บ่ต้องเอาตาออกแม่นบ่พี่น้อง กินได้เลยเนาะ บ่แม่นหอยเชอรี่ มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเนาะ โอ้ ออกบ่ อู้ ออกหมดเลย นี่พี่น้อง ไข่มันหรือหยังนี่ สีออกแบบทองๆ เหลืองๆ นี่จ้ะ บ่ทันกล้ากิน บ่ฮู้ว่ามันเมาบ่เนาะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยกิน บ่เคยกินตรงสีส้มๆ มันนะพี่น้อง กรุบดีขนาดจ้ะ ไก่เข้ามาในบ้าน สงสัยมีคนเปิดประตูไว้ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง ใหญ่มาก ไปเจออยู่ตลาดหลัก 14 นะพี่น้อง อยู่ปากเซ แถวพิบูลบ่มีเด้นี่ หากินยากจ้ะ อุ้ย หอยสด <laughs> เต้น ลูกน้องมาเฝ้า โอ้ ใหญ่คัก บางหน่วยก็เอาออกได้เบิดเด้อพี่น้อง บางหน่วยก็เอาออกบ่ได้เบิด หมาไล่ไก่ โอ้ พี่น้อง <coughs> แซ่บคักจ้ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กินกับหอยต้มเนาะจ้ะ เข้าท่า โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง <coughs> สมใจอยาก แถวบ้านหากินยากนะจ๊ะ หอยปัง ไปพ้ออยู่ลาวก็จัดมาโลหนึ่ง <coughs> อยากเอามาหลายๆ แต่ว่าย้านมันหนักแล้วก็ซื้อของหลายอย่างนะพี่น้อง เกรงใจอัน <coughs> เจ้าของรถตู้เพิ่นนำ แซ่บ <laughs> เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ต้มหอยปังกับตำซั้วผักก้านจองแซ่บๆ แซ่บสะใจ สมใจอยากค่ะพี่น้อง กะหมวยไปทำบุญอยู่ทางพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง กะเห็นพี่น้องเพิ่นเห็นหมวย เพิ่นกะเข้ามาทักทายต้อนรับดีๆ กะดีใจเนาะค่ะที่มีคนจำได้ แล้วกะขอบคุณที่ว่ามีคนเอ็นดูเมตตาเนาะค่ะพี่น้อง คนลาวน่าฮักน่าฮัก หมวยไปอยู่หั้นหมวยกะไปกินตำบักหุ่งแซ่บค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งอยู่ลาว มักกินแบบกินปลาร้าเพิ่นจะนัวเนาะค่ะ นัวแต่ว่าบ่เหม็น แซ่บแฮง มักหลาย แล้วก็ได้ไปกินหลายๆ อย่าง ไปถืกใจเฝอฮ้านหนึ่งแซ่บๆ พี่น้อง เพิ่นจะมีแบบ คือจั่งแบบกะปิใส่ถั่ว ออกหวานๆ นิดนึงอะ หมวยมักแฮง แซ่บค่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสจะได้ข้ามไปชิมอีกเนาะค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด กินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ เมนูนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ